วัสดีค่ะ ที เอ็ม บี ธนชาตินันทนายินดีให้บริการ คุณลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
เออพอดีจะมาซื้อจะมาขอสินเชื่อบ้านนะคะพอดีพี่จะซื้อบ้านนะคะ
นั้นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันชื่อนันทนาอนันตสินนะคะ เลขใบอนุญาตวินาศภัยเลขที่ ห้าสองศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่สอง ตามนี้นะคะ ส่วนเลขประกันในหน้าเอ่อประกันชีวิตจะเลข ห้าสองศูนย์สามศูนย์ศูนย์เก้าสองสองสาม ทีนี้บ้านที่คุณลูกค้าต้องการซื้อเป็นบ้านใหม่ บ้านมือสอง หรือว่าอะไรนะคะ
เป็นบ้านใหม่ค่ะโครงการศุภาลัยตรงเนี้ยค่ะ
โครงการศุภาลัยเดี๋ยวเปิดก่อนนะคะ ศุภาลัยจะเป็นบ้านใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
บ้านใหม่ของศุภาลัยจะได้เอ่อดอกดอกเบี้ยอัตรา Top Selective ของธนาคารเลยนะคะ ทีนี้อัตราเอ่อนี่หลังเอ่อเป็นบ้านเป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียวใช่ไหมคะ หรือสองชั้น
เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นค่ะ
เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ โอเคทีนี้เดี๋ยวแอนบอกอัตราดอกเบี้ยก่อนเนอะอัตราดอกเบี้ยเราจะมีอยู่สองแบบนะคะ มีทั้งแบบเอ่อคือมีแบบสาม
ค่ะ
สาม สาม พี กับไม่ สาม พี สาม พี เนี่ยก็คือคุณลูกค้าจะต้องทำประกันวงเงินกู้ มีการเปิดบัญชีทำบัตรเดบิต แล้วก็ยินยอมให้หักบัญชีเงินเอ่อเงินฝากเพื่อชำระเงินกู้นะคะ แต่ถ้าไม่ครบทั้งสามประเภทแบบนี้นะคะ
อืม ก็คือไม่ทำสามตัวนี้
เออใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ทีนี้อัตราดอกเบี้ยของ สาม พี เนี่ยจะมีอยู่สามแบบ
อือฮึ
มีแบบลอยตัว
ค่ะ
บีที่แต่ตัวที่ค่าเฉลี่ยต่ำสุดก็จะมี สองจุดห้าสี่ นะคะ อัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งถึงสาม เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดเจ็ดสี่ พอปีที่สี่จะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดหกสาม
อือฮึ
ทั้งสามแบบเนี่ยปีที่สี่จะเหมือนกันหมดเลยก็คือ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดหกสาม
อือฮึ
แต่พอปีแต่แบบที่สองเนี่ยมันจะเป็นแบบคงที่ สามบาทสิบห้า
อ๋อ
ตังค์ เพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยก็คือ
ค่ะ
สามจุดหนึ่งห้า
อือฮึ
ส่วนแบบที่สามปีที่หนึ่งถึงสามคือ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดสามแปด อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้าศูนย์ ปีที่สี่เหมือนกัน เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดหกสาม นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแบบไม่ครบทั้งสามประเภทเนี่ย ปีที่หนึ่งถึงสามจะ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดเจ็ดสี่ อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าสี่ ปีที่สี่คือ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดสามแปด เท่ากับ สี่จุดเก้าศูนย์ ไม่ทราบว่าลูกค้าสนใจแบบไหนนะคะ
อืม อืมแล้วอันตอนนี้ เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะ
หกจุดแปดศูนย์ ค่ะ เอ้ย หกจุดสองแปด
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อหกจุดสองแปดอ๋อก็คือเอาตัวนี้มาลบเนาะ
เอาหกจุดสองแปด ลบ สามจุดเจ็ดสี่ เราจะได้ สองจุดห้าสี่นะคะ
อ๋อค่ะเอาเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะตัวตัวนี้จะถูกสุดเนาะถ้าเฉลี่ยแล้วอะใช่ไหมคะแบบแบบที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ ใช่ก็คือลูกค้ายินยินยอมทำแบบสามประเภทนะคะ
สองจุดห้าสี่ ค่ะ
ทำประกันวงเงินกู้ เปิดบัญชี ทำบัตรเดบิต แล้วก็ยินยอมให้หักบัญชีเงินฝากนะคะ
อือฮึค่ะ
แล้วก็เอาเป็นแบบปีที่หนึ่งถึงสาม เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดเจ็ดสี่แบบที่หนึ่งทางเลือกที่หนึ่งนะคะ
อืม แล้วหนูรบกวนถามถ้าเกิดกรณี เอ็ม อาร์ อาร์ มันลดลงอะไรก็ก็ปรับลดตามตามตามใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่ใช่นะคะ ค่ะ ทีนี้ทีนี้รบกวนลูกค้าจะได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าจะมีสิทธิ์คือแบบเนี้ยจะได้ฟรีค่าเบี้ยประกันอัคคีภัย เอ่อแล้วก็ฟรีฟรีค่าเบี้ยประกันอัคคีภัยตลอดอายุสัญญานะคะ แล้วก็ฟรีค่าประเมินหลักทรัพย์ขั้นต่ำประมาณ
อืม อืม
สามพัน บาทนะคะ
อ๋ออันนี้ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่ายเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะ
อ๋อก็ดีเนาะอือหือ
อืมทีนี้ลูกรบกวนลูกค้าดู sales sheet นะคะ
ค่ะ
เอ่อตัว วงเงินกู้ลูกค้าจะได้สูงสุดต่อหลักประกันนะประมาณร้อยละเก้าสิบห้าแต่อาจจะได้ถึงร้อยต้องดูเกรดลูกค้ากับเกรดของโครงการก่อนนะคะ ทีนี้ระยะเวลากู้ยืม สามสิบ ปีไม่ทราบว่าลูกค้าอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
อืม อ่าตอนนี้อยู่ที่สี่สิบค่ะ
สี่สิบ สี่สิบ คุณลูกค้าเป็นพนักงานประจำหรือว่าเจ้าของกิจการนะคะ
เอ่อเป็นพนักงานประจำ
ถ้าพนักงานประจำจะกู้ได้ถึงอายุ หกสิบห้า หกสิบห้าลบสี่สิบ ลูกค้าจะได้กู้ได้สูงสุด ยี่สิบห้า ปีนะคะ
อ๋อยี่สิบห้าปี
การผ่อนจะผ่อนชำระทุกๆเดือนนะคะเท่าๆกัน
อืม อือหือ
ทีนี้ดอกเบี้ยเนี่ยจะคำนวณเป็นรายวันแบบลดต้นลดดอกนะคะ
อืม
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะคุณลูกค้า
อือหือ
ค่าใช้จ่ายจะมีค่าสำรวจหลักประกันขั้นต่ำ สามพัน บาท แต่อันเนี้ยเราฟรีคุณลูกค้าไม่ต้องเสีย
ฟรีอ่า
ค่าเบี้ยประกันอัคคีภัยก็ฟรีนะคะ
อืม
ตลอดอายุสัญญา จากนั้นสิ่งที่คุณลูกค้าจะต้องเสียในวันจดจำนองก็จะมีค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้
อือหือ
ไม่ทราบลูกค้าจะกู้ประมาณเท่าไหร่คะ
เอ่อบ้านอยู่ที่ประมาณสี่ล้านห้าค่ะ
สี่ล้านห้านะคะลูกค้าจะกู้เต็มเลยไหมคะ
แต่ว่า จะกู้แค่สี่ล้านนะคะว่าจะโปะไปก่อนห้าแสน
โอเคถ้าคุณลูกค้ากู้ สี่ล้านนะคะ ค่าอากรคุณลูกค้าก็คูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้อยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ
อืม
บวก เอ่อ คู่ฉบับอีกห้าบาทเป็น สองพัน กับห้าบาทนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ค่าจดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ บวกกับวง วงเงินกู้ เอ่อ ของบ้าน สี่ล้าน บวกกับวงเงินกู้ของประกันวงเงินของประกันนะคะ
อืม
ประกัน
อืม
ประกันวงเงินกู้สินเชื่อนะคะ
อ๋อค่ะ
ไม่ ไม่เกิน ตัวนี้จะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ล้าน ไม่เกิน สี่คูณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้นะคะ
อืม
ทีนี้ลูกค้าก็จะต้องเสียค่าจดจำนองหลักประกันร้อยละหนึ่งให้กับ เอ่อ สำนักงานที่ดิน
อืมอันนี้คือจ่ายที่ที่ดินอืม
ส่วนที่ ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เสียให้ที่ดิน แต่ว่าถ้าจะเสียให้กับทางแบงก์ก็จะมีแต่ค่าอากรอย่างเดียว
ค่าอากร ค่ะ
นะคะ โอเค ทีนี้ในส่วนของการปิดบัญชีนะคะ ถ้าลูกค้าปิดบัญชี
อืม
รีไฟแนนซ์ไปแบงก์อื่นก่อน สาม ปี ลูกค้าจะได้โดนปรับ สามเปอร์เซ็นต์ ของภาระหนี้คงค้างนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าลูกค้าเลือกแบบ แต่ลูกค้าไม่เลือกแบบฟรีจำนองเนาะ ถ้าฟรีจำนองเนี่ยลูกค้าจะต้องอยู่กับทางแบงก์ ห้า ปี แล้วถ้ารีไฟแนนซ์ภายใน
อืม
ห้า ปีก็โดนปรับ สามเปอร์เซ็นต์ ของภาระหนี้คงค้างเหมือนกัน ส่วนวงเงินที่ฟรีจำนองก็แบงก์ก็จะให้ลูกค้าจ่ายคืนกลับมาด้วย
อืม อืมค่ะ
นะคะ ทีนี้ในเรื่องของการผ่อนนะคะ จะเป็นแบบลดต้นลดดอกนะคะ วิธีคำนวณจะคำนวณเป็นแบบ แบบเอ่อรายวัน อย่างสมมุติว่าหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนาลูกค้าโดนคำนวณคิดดอกสามสิบเอ็ดวัน ทีนี้ถ้าลูกค้าไม่ได้มาชำระ สมมุติดิวของลูกค้าต้องชำระทุกวันที่สามสิบเอ็ดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าลูกค้าไม่มาชำระ ลูกค้ามาชำระวันที่สิบหกเมษา ลูกค้าจะโดนเบี้ยปรับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกเมษา เพราะฉะนั้นลูกค้าควรจะชำระภายในสิ้นเดือนของทุกๆเดือนนะคะ
อืม อืม
อย่าเกิน
ค่ะ
ทีนี้การ เอ่อ ทีนี้นะคะ ประกันนะคะ ประกันอัคคีภัยโอเคแบงค์ทำให้ โดยที่แบงค์จะทำคุ้มครองในสิ่งปลูกสร้าง ถ้าเกิดมี เอ่อ ไฟไหม้หรือความเสียหายกับตัวอาคารเนี่ย เขาก็แบงค์ก็จะชด เอ่อ ทางบริษัทประกันนะคะ ก็จะชดใช้หนี้ให้กับทางธนาคารแทนเรานะคะ ทีนี้ในส่วนของ เอ่อ ประกันวงเงินกู้ ก็คือถ้าลูกค้าเสียชีวิต เอ่อ บริษัทประกันเนี่ยจะชำระหนี้ให้กับ เอ่อ ญาติหรือบุตรหลานของเราที่อยู่ข้างหลังนะคะ เพื่อเขาไม่ต้องมารับภาระ เอ่อ หนี้ตัวนี้
อ๋อก็คือถ้าพี่ตายปุ๊บ
ใช่
ก็ไปจ่ายให้แบงค์ใช่ไหมเอาเอาประกันก็เอาเงินหนี้ไปจ่ายให้แบงค์ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะประกันไปจ่ายให้แบงก์
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าลูก ลูกค้าควรจะทำให้ cover ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าลูกค้าทำให้ cover ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เวลาชดใช้เนี่ย มันจะมีส่วนที่ต่างที่เหลืออยู่ ซึ่ง เอ่อ คนที่อยู่ข้างหลังก็อาจจะต้องรับภาระตรงนั้นต่อไป
อ๋อก็เหมือนกับว่าถ้าเรากู้สี่ล้านก็คือให้ทำเต็มไปเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะทำเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เพราะว่าถ้าหลังจากนั้นแล้วลูกค้าจะไม่สามารถทำได้อีกนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ อืม อันนี้ ลูกค้าคะการทำประกันอัคคีภัยอันนี้นะคะธนาคารจะเป็นนายหน้าให้กับบริษัทธนชาตประกันภัยนะคะ
อืม อ๋อ
ส่วนตัวประกันวงเงินกู้ธนาคารจะเป็นนายหน้าให้กับบริษัท Prudential ประกันชีวิต
อืม
ซึ่งตัว เอ่อ ประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่ออันเนี้ยจะไม่มีผลต่อการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อนะคะ
อ๋ออันนี้คือทำหรือไม่ทำก็ได้ใช่ไหมคะ
หากลูก ใช่ค่ะแต่หากลูกค้าทำเนี่ย ลูกค้าก็จะได้ลดดอกเบี้ยนะคะจำนวน
ดอกเบี้ยอือฮึที่ว่าเราเลือกไปตอนแรกแล้วอืม
ใช่ค่ะ จะต่างประมาณบาทหนึ่งนะคะ
อืม
ค่ะ ทีนี้ถ้าลูกค้าต้องการติดต่อหรือร้องเรียนเนี่ย สามารถติดต่อได้ สาม ช่องทางนะคะ ก็มี call center หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ หรือไม่ที่ไปที่เว็บไซต์ธนาคาร เอ่อ เว็บ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ธนชาตแบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือไม่ก็ไปติดต่อได้ที่สาขาที่ทั่วประเทศนะคะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ ทีนี้เอกลูกค้าไม่ทราบจะยื่นกู้เลยไหมคะ
ยื่นเลยค่ะวันนี้เตรียมเอกสารมาแล้วอะค่ะ
อ๋อ เตรียมเอกสารมาแล้ว ทีนี้ลูกค้าเป็นพนักงานเงินเดือนก็จะต้องมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ไม่ทราบลูกค้าสมรสไหมคะ
อืม อ่า
โสดหรือสมรสคะ
สม สมรสไม่ได้จดทะเบียนค่ะ
สมรสไม่จดทะเบียนนั่นต้องรบกวนขอ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านของคู่สมรสด้วยนะคะ
อ๋อแต่ก็ต้องแจ้งใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพี่เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราไปจำนองมันจะต้องมีคู่สมรสเซ็นยินยอมให้คู่สมรสทำนิติกรรมอะค่ะ
อื ม โอเคได้
ก็มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านของคุณลูกค้าแล้วก็ของคู่สมรสนะคะ
น้องครูสมรสพี่ให้เซ็นมาแล้วได้ใช่ไหมคะอ่า
ได้ค่ะ แล้วก็สลิปเงินเดือนย้อนหลัง หก เดือน statement หก
ค่ะ
เดือน
อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็สำเนาโฉนดหน้าหลังทุกหน้า แล้วก็สัญญาซื้อขายกับโครงการนะคะ
อืม
มีไหมคะ
ได้ มีอยู่ค่ะ
โอเค อันนั้นก็ครบ นี้ลูกค้า เดี๋ยวลูกค้ากรอกนะคะ เอ้ยลูกค้าเซ็นนะคะ อันนี้จะเป็นใบ ใบสมัครใบคำขอเอาประกันภัย เอาประกันชีวิตนะคะ
ค่ะ อือฮึ
เออ
อ่ะ
อันนี้ลูกค้าเซ็นนะคะ
มีเซ็น ค่ะ
อืมอืม อันนี้จะเป็นใบ เอ่อ ใบสมัครบัตรเครดิต ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ได้กระเป๋า เดินทางนะคะ อ่า อันนี้เป็นใบสมัครสินเชื่อ อันนี้ลูกค้าเซ็นตรงนี้นะคะ
อืม
อันนี้ในหนังสือยินยอมให้ตรวจเครดิตบูโรค่ะ
อันนี้ตรวจเครดิตกันค่ะ
อันนี้เป็นตัวเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวที่พอเราแบบเอ่อพอเราได้ข้อมูลจากเครดิตบูโรแล้วเราเอาจะเอามาทำเป็นแบบจำลองด้านเครดิต เพื่อจะคำนวณภาระหนี้ของลูกค้ากับรายได้นะคะ ก็ต้องขออนุญาตลูกค้าลงนามนะคะ
อ๋อ
ส่วนอันนี้จะเป็น หนังสือยินยอมให้ลูกค้า ให้ข้อมูลยินยอมให้ธนาคารนำข้อมูลของลูกค้าไป ไป ไปแจ้งให้กับบริษัทในเครือนะคะ เช่นบริษัทประกันภัย บัตรเครดิต บริษัทหลักทรัพย์ประกันชีวิตเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับคุณลูกค้าไม่ทราบคุณลูกค้ายินยอมไหมคะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือเป็นบริษัทในเครือของของธนาชาติอ๋อ
ของธนชาตค่ะ ค่ะ ยินยอมให้เราให้ข้อมูลทางการตลาดกับทางบริษัทไหมเพื่อบริษัทจะได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับคุณลูกค้าใหม่ๆต่อไปเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อได้ค่ะอันนี้ยินยอมค่ะ
ยินยอมนะคะ และอันนี้คุณลูกค้ายินยอมให้ธนาคารเก็บรักษาข้อมูลของลูกค้าไว้เป็นความลับไม่นำไป เอ่อไปแพร่ไปเผยแพร่ให้กับที่อื่นนะคะ
อ๋ออันนี้เพื่อให้ให้มั่นใจได้ว่าไม่เอาข้อมูลไปไหนใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ อันนี้
อันนี้เอกสารนะคะที่บอกอันนี้ค่ะ นี่เอกสาร อันนี้ เ
ค่ะ
อกสารค่ะ
อืมค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ ไม่ทราบรู้ลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ นั้นเดี๋ยวขอตรวจสอบเอกสารก่อนนะคะ
ค่ะ
บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน คุณลูกค้าคะต้องรบกวนขอบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ เพื่อจะตรวจสอบตัวตนนิดนึง
อืม บัตรประชาชนนะคะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะ
โอเคโอเคคุณสุริพรช่วยป้องรบกวนลูกค้าลดแมสนิดนึงนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ คุณสุริพรช่วยป้องค่ะ
ค่ะ
โอเค นั้นเป็นว่าลูกลูกค้าเอกสารครบนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็แบบว่าคุณลูกค้ากู้สี่ล้านระยะเวลายี่สิบห้า
สี่ล้านพอค่ะ
ปีนะคะ
อ๋อได้ยี่สิบห้าปีเนาะจ้ะ
ค่ะอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบเอ่อ
ที่ แบบนี้ที่พี่ดูไป
แบบสามประเภทแบบทางเลือกที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
โอเค ไม่ทราบลูกค้าสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
แล้วทีนี้จะรู้ผลเบื้องต้นประมาณถ้าเมื่อไหร่คะ
สามถึงห้า วันทำการนะคะ
อ๋อโอเค ได้ค่ะก็คือโทรมาถามตามเบอร์ที่บอกได้เลยเนาะก็โทรมาถามที่เบอร์สาขาอะไรได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะแต่เดี๋ยวทางทางแอนจะแจ้งเป็นระยะระยะเลยนะคะ
อ๋อได้ค่ะได้
เพราะว่า step แรกเราจะต้องคีย์งานเพื่อให้ผ่านระบบเพื่อตรวจเครดิตบูโร step แรกก่อน ถ้าตรงนี้ผ่านปุ๊บ เราก็จะสแกนเอกสารส่งสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็ประมาณ สาม วัน ไม่เกิน สาม วันทำการสำนักงานใหญ่จะแจ้งผลกลับมา
อืมได้
ถ้าทราบผลก่อนแอนจะแจ้งแจ้งลูกค้าล่วงเบอร์แจ้งก่อนนะนะคะ
อืมได้ค่ะได้
ค่ะ โอเค งั้นก็ขอบคุณนะคะที่ลูกค้าวางใจให้ ซี เอ็ม บี ธนชาตให้บริการนะคะ